คำว่าวุฒิ มันเป็นสิ่งที่มนุษย์สมมุติขึ้นมา อย่าไปหลงกลกับสิ่งนั้น สิ่งที่มุกัดนาเกตถาม คืออาเกดะห์คือความรู้ สิ่งที่จะซออิบาดะห์คือความรู้คืออาเกดะห์สิ่งที่จะให้เราปลอดภัยคืออาเกดะห์และความรู้ วุฒิเป็นสิ่งที่มนุษย์สมมุติขึ้นมา กะเอสมมติบนหน้าแผ่นดินวุฒิด็อกเตอร์ไม่รู้กี่สถาบันต่อกี่สถาบันแต่ดันไหว้ควายเฉยเลย เห็นไหมครับ ฉะนั้นตัววุฒิจะมาชี้วัดว่าถูกแน่ใช่แน่ไม่ใช่คนละเรื่อง อ่า ถ้าเราถามกลับใครคนแรกเป็นคนแจกวุฒิ ถามด็อกเตอร์บาบิโลนตัวนั้นมันมันจะตอบยังไงแล้วมันจะโกงวิชาการไปทางไหน แต่บางคนนี่หลงเอาเป็นเอาตายพอได้วุฒิแล้วหลงว่าอาเลมแล้วตามที่อ่านกิตาบยังไม่เป็นนี่แหละคือความอันตราย แต่บางคนได้วุฒิเขาก็ไม่ได้ หลงกับวุฒิแต่ประการใดก็มี อ่ามันนานาจิตตังนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุด ถ้าความรู้ไม่มีมะริฟัตไม่มีวุฒิช่วยไม่ได้ ตายไปมลาอิกะฮ์ทุบเนียนแจกแจก ฟื้นอาคิเราะห์ถูกเผา ถูกทุบเนียนแจกแจกวุฒิช่วยไม่ได้แล้วครับ ฉะนั้นอุลามะสายของเรา เอาแบบอย่างสอนของท่านนบีซอฮาบะห์ไต่เต้ามา ให้ความรู้ให้ความชัดเจนไม่ได้แจกวุฒิแต่ประการใด เข้าใจนะครับ อ่าไอ้นี่แจกวุฒิเพื่อจะดึงดูดเอาสตางค์ในกระเป๋าเขา เทอมเจ็ดหมื่น สี่ปีกว่าจะได้วุฒิใบเดียว กระดาษห่อกะปิ กว่าจะได้กระดาษห่อกะปิใบเดียว หมดไม่รู้กี่แสนได้กระดาษแล้วกีตาบอ่านไม่ได้สักตัวนึง วัลอายาซบิลลาห์น่ากลัวจริงๆยุคสมัยปัจจุบันยุคหากินกับศาสนากำลังระบาด ถ้าเราไม่ระมัดระวังเราเสียตังค์เปล่าความรู้เราไม่ได้มะริฟัตเราไม่มี มันไม่คุ้มนะครับ อ่าเสียตังค์สักทีต้องได้ของดีมา เสียเวลาสักทีได้มะริฟัตที่ชัดเจนกลับมา ไอ้นั่นมันคุ้มเกินกว่าเกินคำว่าคุ้ม แต่นี่เสียตังค์เป็นแสน ปีหนึ่งไม่ปีหนึ่งตั้งหลายแสนค่ากินอีกอ่ะ ได้สิ่งมนุษย์ อุปโลกขึ้นมา อ่าที่ผู้รู้บางคนว่าเขาเรียกว่าได้กระดาษห่อกะปิ